สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแบ็คโฮนะครับ คลิปนี้ผมพามาอัปเดตหน้างานลูกค้า ที่จังหวัด อยุธยานะครับ อยู่ที่อำเภออุทัยนะครับ ก็เป็นงานอัปเดตนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาทำการขุดปรับพื้นที่นะครับ ตอนนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วนะครับ บริเวณตรงนี้จะเป็นโคกที่ลูกค้าเขา ถมไว้อยู่แล้วดั้งเดิมนะครับ แต่ว่าเรามาปรับพื้นที่ข้างในนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพตอนก่อนทำให้ดูนะครับ คือพื้นที่ตรงนี้นะครับ เดิมเนี่ยจะเป็นดงปือเก่านะครับ ก็จะมีพวกต้นปือพวกอะไรพวกนี้นะครับขึ้นนะครับ เราก็มาทำการ ปรับพื้นที่ก็คือฝังปือนะครับ ลอกปือทิ้งนะครับ แล้วก็ทำการขุดข้างในนะครับ ให้เป็นบ่อน้ำนะครับ แล้วก็เอาดินขึ้นมาทำคัน เพื่อที่จะให้พื้นที่ตรงนี้ใช้ประโยชน์ได้นะครับ ถามว่าทำไมเดิมใช้ไม่ได้หรือยังไง คือเดิมมันก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาดินขุดดินขุดบ่อตรงนี้เอาดินไปทำคันเนี่ย มันก็จะกลายเป็นบ่อเป็นแอ่งรับน้ำพอเวลาฝนตกน้ำก็จะขัง กลายเป็นว่าเราก็ไม่มีคันดินแบบนี้นะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะทำประโยชน์อะไรได้นะครับ ลูกค้าเขาก็เลยมองว่างั้นเขาอยากปรับพื้นที่ดีกว่านะครับ อันนี้เขาก็เลยดีไซน์นะครับ ดีไซน์พื้นที่ขึ้นมา แล้วก็นัดเราเข้ามาดูพื้นที่นะครับ หลังจากนั้นเราก็เข้ามาทำงานนะครับ การทำงานก็คือเคลียร์ป่าเคลียร์พื้นที่ที่เป็นต้นปือออกนะครับ แล้วก็ปรับพื้นที่ใหม่นะครับ ขุดเป็นบ่อน้ำทำเป็นคัน แล้วก็ตอนนี้มีน้ำเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ก็มีน้ำเข้ามาแล้วนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโคกเดิมจะไม่ได้ใหญ่เท่านี้นะครับ เราก็พอกโคกอันนี้นะครับ ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อที่รองรับอนาคตเผื่อลูกค้าเขาจะสร้างบ้านหรือว่าจะทำ ธุรกิจกิจการอะไรต่างๆครับ ในโคกตรงนี้มันก็ยังสามารถมีพื้นที่ให้ทำได้เยอะนะครับ ส่วนพื้นที่ภายในนะครับ เราก็ขุดเป็นบ่อใช่ไหมครับ เพื่อที่จะเอาดินเนี่ยขึ้นมาทำเป็นคันนะครับ ขึ้นเป็นทำเป็นคัน เดี๋ยวผมขึ้นขนาดคันแล้วก็ความสูงให้นะครับ เพราะว่าเราไล่ความสูงใกล้เคียงกับแนวถนนนะครับ ไม่ถึงถนนดีสักเท่าไหร่นะครับ ประมาณระดับถนนลาดยางนะครับ หลังจากที่เราขุดเสร็จเนี่ยนะครับเราก็แนะนำให้ลูกค้าเนี่ยเอาน้ำเข้าเลยนะครับเนื่องด้วยพื้นที่ที่เนี่ยมันเป็นดินเหนียวนะครับแล้วก็เรากลัวว่าถ้าปล่อยให้น้ำแห้งนะครับไม่รีบเอาน้ำเข้าเนี่ยเรากลัวดินจะพังนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าดินชั้นล่างนะครับเดี๋ยวผมขึ้นคลิปเก่าให้ดูตอนที่แมคโครกำลังทำงาน คือดินข้างล่างมันเป็นขี้เลนนะครับพอมันเป็นขี้เลนเนี่ยนะครับก็ทำการฝังขี้เลนให้ใช่ไหมครับแต่ว่า กว่ามันจะแห้งครับเราก็เลยอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยเอาน้ำเข้านะครับพอเวลาเอาน้ำเข้าไปแล้วนะครับน้ำมันจะไปดันนะครับ ดันขอบบ่อนะครับทำให้ดินขอบบ่อไม่สามารถที่จะพังสไลด์ลงมาแล้วก็ด้วยการที่พอดันไว้นะครับมันก็โดนแดดตาก ดินไปในตัวนะครับดินก็แห้งนะครับแล้วก็โดนผลักดันโดนน้ำดันเอาไว้พอแห้งแล้วนะครับต่อให้น้ำยุบมันก็ไม่พังแล้วนะครับมันก็อยู่ตัวแล้วนะครับอันนี้คือข้อดีของดินเหนียวนะครับถ้าเป็นดินทรายก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนแบบนี้นะครับ ก็ทำให้พื้นที่ตรงนี้นะครับสามารถมีพื้นที่ใช้สอยได้เยอะมากขึ้นนะครับ เวลาจะปลูกต้นไม้เนี่ยมันสามารถปลูกต้นไม้ได้นะครับจะสร้างบ้านก่อสร้างอะไรเนี่ยก็ยังมีบริเวณรอบบ้านมีพื้นที่ใช้สอย ดีกว่าเดิมนะครับซึ่งผมมองว่าแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับบางคนมีพื้นที่อยู่ในพวกกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยแล้วก็ ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรกับที่ดินปล่อยทิ้งไว้ใช่ไหมครับมันก็จะมีพวกต้นปือต้นอะไรพวกนี้ขึ้นใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยนะครับภาษีที่ดินเขาก็กำลัง ตามเก็บกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะโดนปัญหาเรื่องภาษีที่ดินแพงเขาก็จะเคลียร์พื้นที่การทำการปลูกต้นไม้นะครับเพื่อที่จะ ลดภาษีนะครับให้ถูกลงนะครับก็เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับทำให้ มูลค่าภาษีที่ดินเราถูกลงมานะครับ ก็ทางเราก็มีบริการนะครับใครที่สนใจหรือกำลังที่จะหาวิธีการ ทำยังไงให้จ่ายภาษีถูกลงเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาสอบถามเราได้นะครับ เพราะว่าที่ในกรุงเทพส่วนใหญ่จะเป็นดงปือนะครับดงปือมันก็จะต้องทำการเคลียร์ปือนะครับจะเคลียร์ยังไงนะครับก็จะต้องทำการฝังนะครับฝังกบเพราะว่าหลายที่ไม่มีที่ทิ้งนะครับจะมาเผาเดี๋ยวนี้เผาก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลเขารณรงค์เรื่องฝุ่น PM 2.5 หรือว่ามลภาวะอากาศชั้นบรรยากาศฝุ่นควันนะครับถ้าเราเผายิ่งอยู่ในเมืองด้วยฝุ่นควันมันเยอะนะครับมันก็ทำการเผาไม่ได้นะครับก็จะต้องใช้วิธีการฝังอย่างเดียวนะครับฝังกบนะครับเหมือนที่แปลงนี้เลยนะครับที่แปลงนี้เราก็ใช้วิธีการฝังกบนะครับก่อนทำหลังทำนะครับก่อนทำต้นปือเยอะแยะนะครับพอทำเสร็จเรียบร้อยปือหายหมดเลยนะครับเราฝังไว้หมดแล้วนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ทีมงานโชคเหลืองวิไลแบ็คโฮนะครับเข้าไปติดตามผลงานของเราได้นะครับที่เพจ Facebook นะครับ โชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ในนั้นเราจะมีหน้างานต่างๆนะครับที่เราได้ลง เข้าไปทำนะครับเราก็จะเอามาอัปเดตให้ได้ชมกันนะครับในนั้นนะครับแล้วก็ TikTok นะครับโชคเหลืองวิไลนะครับเข้าไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอสั้นในนั้นได้นะครับแล้วก็ YouTube เราก็มีเป็นวิดีโอสั้นนะครับ short cut นะครับใครอยากดูเร็วๆแบบ real time นะครับในนั้นเราก็มีให้ดูนะครับก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับตอนนี้เราก็มีหน้างานอยู่ หลายจังหวัดนะครับ มีอยุธยาบางปะอินนะครับมีนครนายกนะครับมีปทุมธานีคลอง5นะครับมีจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็มีสุพรรณบุรีนะครับมีนครปฐมบางเลนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี อยุธยาลาดบัวหลวง นะครับก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีหน้างานอยู่ พวกจังหวัดกาญจนบุรีนะครับราชบุรีสุพรรณบุรีประมาณนี้นะครับก็ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.